นี่ครับ สวัสดีครับไอ้เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ในเฮ็ดคอกใหม่แม่นบ่เฮ็ดแล้วโดนหรือยัง
มันก็
เมื่อเมื่อคืนแม่นบ่อู้ดีใหม่ใหม่ดีเลยเด้ใหม่ใหม่แดงนี่เนาะ
พอสมควร
<laughs> สงสัยปลูกไว้หลาย
พอสมควรก็ปลูกไว้จะมวยให้ไปหน้านี่แหละ
เออปลูกไว้ห้อยไปละตัวนี้จักเดือนแล้วครับไอ้ตัวนี้
หมายถึงท้องมัน
ท้อง
อาจจะอาทิตย์หนึ่งกับสี่เดือนน่ะผมคิดว่าสามเดือนกว่าแล้วนี่
ใกล้แล้วที่สนามนี้ แต่มันคือนมบ่บ่แอะบ่ย่านแห้งหน่อย
ไอ้ตัวหนึ่งมันยานแห้งมันก็เต็งตึงบนอะไรยานมันมันลืมมันอ้วนกันจะตัวจังไหน
แต่ของ ของผมคันเบิ่งสนิทเพิ่นเบิ่งบ่ออกได้ส่ำนี้
ก็ลืมมันยานมันแบบ
อืม
คอดน้ำพืชจังสินะ
ครับ
ยานเป็นแบบปุ๊บปั๊บหนาเลยแยกแยกแยกไว้อย่างนึงพูด มันก็ท้องแก่หมดแล้วกันว่ากันว่าเป็นคนกันเดือนที่แปดอะ
อืม กว้างดีเนาะลูกเบิดแล้วยังลูกตอนนี้ เบิดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วแต่จะเอาใหม่เนาะตัวนี้ชุดใหม่
แล้วหลอกไหม
ตอนนั้นตัวผู้ตัวหยังเขายกคอกไว้เบิดเลยแม่นบ่
ยกหมดเลยครับ
ยกเบิดเลย
หมื่นกว่าบาทสิบโต
สิบโต เห็นน้อยๆตัวนั้น
นี่หมูหมูก็ฝากเลี้ยงครับ
นี่บ่ฝากเลี้ยง
หมูก็เอาไอ้ผสมมาผสมตัวนั้นแหละ
เอามาผสม เอาคันว่าผสมนี่คิดค่าผสมจักบาทแนวนี้
ผมบ่ได้คิดครับก็อาม่าก็ได้แต่ว่าจะเป็นลูกมาฝากแล้วกัน
อืมแต่ช่วงนี้โรคหลายเนาะบ่บ่ค่อยอยากเอาเข้าปานใด
ลูกหลาย บ่อยากเขา
แม่นโรคหลายบ่อยากเอาเข้า
มาฝากเขามาฝากไว้ สามเดือนสี่เดือนแล้วเห็นมันท้องแก่แล้วก็ ให้กันปกติสิบ่ได้เอาเขาไงบ่อยู่ในแผนตัวนี้บ่อยู่ในแผน
อืม อืม
แต่มันได้เขามาแล้วก็สิออกยากอ่ะ
อืมนี่ครับนี่คันว่าฝนบ่ตกน้ำบ่ท่วมนี่สบายใจเนาะ
สบายใจแต่ว่าก็สบายใจแหละครับเดี๋ยวเฮ็ดระบบใหม่
วางใหม่เนาะ
ก็ข้านขึ้นมาหลังคาก็ใหม่สูง
คันว่าคนสิเฮ็ดคอกใหม่ๆผมแนะนำเฮ็ดให้ดีทีเดียวไปเลยเนาะบ่ต้องแก้หลายเที่ยวคือประสบการณ์พวกผมเฮ็ดมานะ
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวจะมีตัวอย่างขอกที่บ่ดี
ครับ
นี่ขอกเทข้านก่ออิฐสูง
ครับ อืม
โดดยาก
ครับ
สูงหักก่อน
โล่งอากาศระบายดี
สูงสองเมตรด้านหลังสูงสองเมตรด้านหน้าเสาสามเมตร
อืม ครับ
ด้านหลังนี่เสาสองเมตรห้าสิบสูงจากเข้าขึ้นไปแย่มือพอถึงกายหัวอาจจะทางนี้บาดจิสารนิดหน่อยคำนวณผิดแต่ก็ไข่ก็ก็หลาย
อืม สิเห็นข้อดีเลยเนาะคันว่าเราเฮ็ดคอกโล่งคอกกว้างจั่งซี้
อันนี้อันนี้
มันสิบ่ค่อยมีกลิ่นเนาะ
แมน อากาศเข้าออกสูง
อืม
แสงแดดย่อแองลงมามันบ่อึบบ่ทึบบานแต่เบิ่งตัวอย่างคอกต่ำอ่านี่คอกเก่าคอกเก่าดังเดิม
ครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ คอกครับ
ขนาดเราปรับปรุงเลย
ขนาดว่าเฮ็ดตอนนั้นว่าดีแล้วเนาะตอนนี้ตอนนั้น
ดีแล้ว หลังคาสูง
อืม
สมหัว นี่ก็
นี่นะครับ
อ้าว ไปใช้ล่ะ
<laughs>
มันหลอกข้างไหนวะ
นั่นเด้ มุดออกนั่น
ไหน
นี่เด้ข้างใต้ นั่นล่ะโฮงไต่
เอาบ่
มุดออก
เดี๋ยวสิต้องรอมันเข้ามา
นี่คือคันว่าเราเฮ็ดจั่งซี้เนี่ยอากาศบ่ถ่ายเทแล้วก็คอกสิแฉะเนาะ แดดมันส่องได้ฝั่งเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ครับ
ดู
อ่าตัวนี้เป็นคอกโอ้อันนี้ยังพ่อพันธุ์บ่นี่ตัวแม่
บักเทาเสือเทา
โอ้เสือเฒ่าครับเดี๋ยวให้ผมให้เบิ่งใหญ่แฮงครับ สิบกว่าปีแล้วเด้เนาะตัวนี้ตัวนี้เนาะ
แมนครับแมน
อื้อหือ
สิบปีสิบปีแล้ว
ยุคบุกเบิกเลย ตัวนี้
บอกมันจำน้ำมันไหลลงมาแฉะบ่ได้ที่คาดไง
อืม
โอ้ยออกเป็นยังวะอุตส่าห์กันไว้
ว่าเทคานนี่นิยม เทแบบแล้วๆๆแต่ว่าในในในความเป็นจริงผมว่าต้องเทให้สูงเนาะแฮ่งสูงแฮ่งดีเนาะ
กะกันน้ำเขาเลยนะ
ครับกันหมูดุดนำแหล้ว
อืมมันออกทางไหนวะ
นี่แหละรูนี่นี่ เออทางใต้นี่เห็นบ่นี่ห้อยมัน
โอ้ยนะ
แม่นเชื่อผมนี่ แต่ของผมนี่บ่เหลือเด้ส่ำนี้ปีนขึ้นขึ้นเบิดเด้ของผมนี่
มันคิดว่าสิปีนนะอาจจะขึ้นได้ขึ้นมั้ง บ่ กันไว้
อ่าผมสิไล่หมูเขานะครับ ล่อเขายากบ่
บ่ยากหรอก
หมูน้อยหายไปเบิดนี่แปลกหูแปลกตาไปเลย
หมูหน่อยเบิดแล้วขายออกเบิด
ของผมนี่ให้สิทธิ์ผู้มาฟาร์มก่อนเด้อครับบ่ไอ้คันว่าจองนี่ผม มันมี
แจกเงินก่อนบ่แหละ
มันมีคนจองแล้วก็บ่ได้มาทางอื่นจั่งซี้ก็บ่ได้บอกเราหั้นนะ ครับแต่ผมก็ยังบ่ทันเคยเจอดอกแต่ว่าย้านย้านมันเป็นจั่งซั้นนะครับ ผมให้สิทธิ์ผู้ที่มาอยู่คอกก่อนเด้อครับเด้อ ผู้ใดมาก็มาเลือกเอานะครับตัวผู้ตัวเมียมาเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวจักหน่อยพู้นล่ะครับ
คือจังว่าไอ้ไผจองคือ แจก
อะไรครับ
แต่ของความจากไผนะ
ของไผ
ของดงพระแรงบ่เขาจอง
อ๋อดงพะแลงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกเทื่อนึงอยู่
ราราคาปักเป้าบ่
ราคาปากเปล่าอีกแล้วดงพะแลงนี่ไล่ดงพะแลงนี่ เราต้องคุยกัน เมื่อวานเมื่อวานก็มีจองมา เจ็ดแปดตัวตัวเมียนะครับบ่ทันมีให้ครับ จองมาเจ็ดแปดตัว แต่ว่าให้สิทธิ์ผู้มาอยู่คอกเพราะหนึ่งอยากผมอยากให้เห็นหมูก่อนแล้วก็มาคุยราคากันนะครับ
จังบ่ว่าแพงเนาะ
แม่นแล้วก็เอาไปก็ว่าถูกว่าแพงหมูน้อยหมูใหญ่จั่งซี้ผมบ่อยากให้มันเป็นจั่งซั้นนะครับมันก็สิเสียมิตรภาพกันนะครับติดตามกันแล้วนะครับ อ้าวกินบักหุ่งครับผมมื้อนี้ คันว่าคันว่าจัดระบบเป็นสัดเป็นส่วนนี่มันเฮ็ดให้เราเลี้ยงได้ง่ายขึ้นนำเดะครับ บ่แม่นว่าสิเอ่อมันดีอย่างเดียวอันงามอย่างเดียว เตรียมคลอดนะครับพวกนี้ <laughs> ขาบเลียนชิวอยู่ตัวนี้
แม่นออกทางไหนวะ
นี่ทั้งไต่เสื้อผมใหม่มันรุดออกได้เด้
บ่
มันข้านออกมานั่น เพราะผมได้ยินเสียงมันดังกั้งออกอยู่ ก็สิต้องฟังนี่แหละ ครับวันนี้ผมนำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับจะได้เกิดขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับหนึ่งปลายเดียวหนึ่งกำลังใจนะครับอย่าลืมไปกดไลค์อ่ากดติดตามช่องพี่เบิร์ดนะครับเบิร์ดสามัญชนนะครับจะได้ขออะไรฝากไว้อีกหนึ่งคอกนะครับผมหนึ่งฟาร์มนะครับ
ออกน้อยๆ
อ่า ไปแล้วครับ